ผัด ไข่ ใส่ฟักทอง The only one menu ever in the world. เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนที่ ก็ทำหนูหิวเลยครับ เอาเลย ไปเช็คในครัวซิว่ามีอะไรทานบ้าง เอามา แชร์กันครับ อืม อืม อร่อยมาก หนูเรียนอยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย มีแต่มาม่ากินมาม่าอร่อยดีนะ ที่นี่ฝนตกที่นั่นเป็นไงบ้างครับ มีมาม่ากินก็ดีแล้ว นัดโมบาย น้องนับอ่ะนับหรือนัดครับ ขายมือถือเหรอคะ <laughs> หรือว่าแปลว่าเคลื่อนที่ อืม
ដើមសើអត់ឃ្លៀងហ្នឹង
อะไรบ้างมา
អឺ
บอกว่า เนี่ย อืม หวานฉ่ำ อืม Very good.
អូម៉ែបាត់ទៅយកគេធ្វើម៉េចទៅ
អី
បាត់ទៅយកគេមែនតើមិនសាច់ហ្នឹងយឺតពេក
បាញ់មិនទៅរុំអីគេតែទៅយ៉ាប់បានអស់ទឹកគេបាយកាប់ដាច់អស់ម្ដងហើយរុំឯគេអស់ម្ដងហើយ។
อืม ทุกคนหนูเรียนโรงเรียน ใช่ครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ ต้องสายไปชงมาม่าแน่ๆเลยครับพี่ครับ อืม